ละครแนวพีเรียดฟอร์มยักษ์เรื่องข้าบดินทร์กันบ้างนะคะ ของค่ายทีวีซีนค่ะ ซึ่งนอกจากว่าจะมีนักแสดงนำรุ่นใหม่ ๆ แล้วนะคะ ก็ยังได้นักแสดงรุ่นใหญ่อดีตพระนางชื่อดังมาเข้าฉากอีกด้วยนะคะ ฉากนี้ก็เป็นฉากแต่งงานฉากใหญ่อีกฉากหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์และผู้กำกับพี่หนุ่มอรรถพรก็ได้ไปถ่ายทำกันที่ศาลาแปดเหลี่ยมเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นฉากแต่งงานของทับทิมค่ะ รับบทโดยสาวใยไหมมรกตซึ่งก็เป็นพี่สาวคนโตของครอบครัวข้าราชการขุนนางชั้นผู้ใหญ่ขุนนาตยโกศลนะคะซึ่งรับบทโดยอาหมูดิลกค่ะ แล้วก็คุณปิ่นรับบทโดยพี่ต่องสาวิตรีนะคะ ซึ่งพี่ต่องไม่น่าเชื่อเลยว่าเล่นละครแนวพีเรียดเป็นเรื่องแรกด้วยนะคะ แล้วก็มีญาติผู้ใหญ่เจ้าพระยาพระคลัง รับบทโดยพี่เล็กวิวัฒน์คุณหญิงชม รับบทโดยพี่แหม่มจินตลา พระยาบริรักษ์รับบทโดยพี่ต้นจักริดและพระยาประสุประการรับบทโดยพี่หนุ่มสันติสุขค่ะ
ครับเพราะนานๆจะได้มาเจอกันคับข้างแบบนี้นะฮะเป็นแบบกึ่งพุทธกาล500 ปีมีครั้ง
เรื่องนี้มีอยู่ไม่กี่ฉากที่จะได้สวยๆงามๆค่ะเพราะจากนั้นไปเป็นคนเลี้ยงช้าง
เรื่องนี้นะฮะมันเป็นละครประวัติศาสตร์เนี่ยฮะเราจะมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่เรามาเล่นแล้วมาเจอกันอย่างนี้แล้วได้เล่นละครแบบนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือน รักชาติ
ก็เห็นแบบนี้ <laughs> ผมเด็กสุดนะครับ
ณเดชน์เจมส์จิดูไว้
ก็แนะนำเจมมาไปแล้วก็อย่าลืมน้องหนุ่มด้วยนะครับ
ข้าบดินทร์เนี่ยพวกเราทุกคนควรจะเป็นให้ได้อย่างที่บทประพันธ์เรื่องนี้โดยเฉพาะพระเอก
เราก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้ในเรื่องข้าบดินทร์
เดี๋ยวนะคะดูไว้นะคะ เดี๋ยวนักแสดงรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ก็จะกลายเป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะคะ ก็ยังมีเจมมาสายไหมมณีรัตน์แมนการินบอยโชคชัยนี่ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหม่เข้าฉากกันอีกคับคั่งเลยทีเดียวตอนนี้ก็ถ่ายทำไปกว่า 80% แล้วนะคะ วันที่ถ่ายทำบอกว่าอากาศก็ร้อนไม่เบาเหมือนกันนะคะ
40%
ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายทำไปได้ 40% นะคะ